ก็สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิวชุดนี้นะฮะเป็น 4x4 นะชุดนี้เบส 18 นิ้วเลยนะ 4x4 เบส 18 นิ้วนะตู้เบส 18 นิ้วนะโครงปั๊มนะ800 วัตต์ถือว่าจะเป็น 4x4 แบบเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับก็คือเป็นไม้อัดแท้นะครับชุดนี้ไม้อัดแท้ 15 มิลนะสีระเบิดนะ 18 นิ้วนะ800 วัตต์นะโครงปั๊มนะแต่ไว้4นิ้วนะเบส 18 นิ้วโครงปั๊ม 800 วัตต์ไว้4นิ้วนะแล้วก็เสียงกลางเป็น 12 นิ้วนะ300 วัตต์ 4 ดอกนะแล้วก็แหลมจรวดใหญ่อีก4 ดอกนะก็ตัวนี้ 4x4 นะฮะเบส 18 นิ้วนะกลาง 12 นิ้วก็ชุด power ที่เปิดก็ง่ายๆเลยนะครับเป็น pre บลูทูธ USB 1 ตัวนะครับแยก sub ในตัวทุกอย่างในตัวอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ pre USB นะฮะแยก sub บลูทูธนะครับมีไมค์นะครับคาราโอเกะได้เลยนะครับแล้วก็ power นะ KX เป็นเอาซีรีส์รุ่นใหม่เลย KX 600 นะครับขับกลาง 2 นะครับกลาง 1 กลาง 2 นะครับซ้าย 2 ขวา 2 เป็น 4 ใบแล้วก็ KX 1000นะตัวนี้ขับเบส 2 ขับเบส 2 เป็น 4 นะข้างละ 2 นะชุดนี้ 39,000 บาทไม้อัดแท้นะฮะย้ำนะชุดนี้ไม้อัดแท้ไม้อัดแท้ก็คือไม้อัดแท้นะครับตากแดดตากฝนได้เลยเล่นงานกลางแจ้งได้เลยชุดนี้ 39,000 บาทนะครับใครมีงบจะเพิ่มเติมจะอัพก็อัพขึ้นไปอันนี้เอาให้ดูคร่าวๆก่อนว่า 4x4 เบส 18 นิ้วเนี่ย 39,000นะครับก็เล่นได้แล้วนะครับก็กลางแจ้งได้นะครับที่โล่งได้นะครับหรือใครจะอัพนะฮะอัพ power ให้แรงขึ้นอัพดอกให้แรงขึ้นอัพตู้ให้ดีขึ้นมันมีหลายแบบหลายราคาก็คือชุดนี้พูดง่ายนะครับชุดเริ่มต้นนะครับ 4x4 ของเรานะครับเบส 18 นิ้วนะ power ก็ตามนี้เลยนะครับสีระเบิดนะครับนี่ครับ สีระเบิดทุกตู้นะครับผมมีตะแกรงให้ทั้งตู้เบสตู้กลางนะครับแล้วก็ระบบต่อนะครับด้านหลังจะเป็น Speakon นะครับ ต่อมาตู้แรกแล้วก็พ่วงมาตู้2แล้วจะต่อไปแบบนี้นะครับสายดำ CVCT นะฮะ นี่ครับยาว 10 เมตรนะเราให้อย่าไปยาว 10 เมตรเลยนะครับผมยาว 10 เมตรแล้วก็เป็นหัว Speakon อย่างดีนะยี่ห้อมิตซูมิที่เราใช้อยู่นะครับผมประมาณนี้ชุดนี้นะฮะ 39,000 บาทเท่านั้นนะสินค้าไม่รวมค่าจัดส่งนะครับมาดูได้ที่หน้าร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับอยู่ถนนมาลัยแมนนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะอยู่ใกล้ๆกับราชภัฏนครปฐมนะประมาณนี้เลยสำหรับ4x4 เริ่มต้นนะฮะใครจะมีงบนะครับจะเพิ่มเป็น mix เพิ่มเป็นไมค์ลอยเดี๋ยวมาคุยกันนะครับหรือว่าติดตามไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะตั้งเป็น rack นะฮะเป็น mix เป็นไมค์ลอยนะครับเป็นปลั๊กไฟเป็น cross นะครับแล้วดูว่าจบเท่าไหร่นะก็อาจจะแพงกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะขึ้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะใครสนใจนะ 39,000 บาทไม่รวมค่าจัดส่งก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ 0825406540 นะสามารถ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลทางไลน์กันได้หรือใครจะโทรก็โทรมาได้แต่ยังไม่ต้องโทรที่ไลน์นะครับแล้วก็ เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครนะครับนครปฐมเลยเดี๋ยวให้ฟังเพลงช้าๆซึ้งๆกันนะครับ บางคนทำไมบอกทำไมไม่เปิดเพลงลูกทุ่งนะครับพวกต่ายอรไทยพวกไม้พิดมพรพวก ไผ่พงศธรมันเปิดแล้วมันโดนลิขสิทธิ์ YouTube นะผมแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนพวกเราก็เลยต้องเปิดพวก dance นะพวกเล่นสดนะพวกนี้จะไม่โดนลิขสิทธิ์จะไม่โดนลบคลิปนะครับต้องทำความเข้าใจกับ FC ทุกท่านด้วยเห็นชอบคอมเมนต์กันว่าทำไมเปิดแต่เพลงแสดงสดอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเปิดได้แบบนี้จริงๆนะครับเพราะไม่งั้นเราจะโดนลิขสิทธิ์นะเสร็จแล้วเราก็จะลง YouTube ไม่ได้นะครับผมก็ ขอขอบพระคุณครับเดี๋ยวฟังครับ
ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สา คม สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายองค์ในนามถูงามคือดังพระเมรุให้แขนถูงามดังพระนารายณ์
เดี๋ยวร้านจุ๊บอินเตอร์ครับได้ตั้งอยู่ถนนมาลัยแมนนะขาเข้าเมืองนครปฐมนะตึกสูงๆนั่นจะเป็นราชภัฏนครปฐมนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะใครมาทางกรุงเทพเพชรเกษมนะเลยไฟแดงไปยูเทิร์นตรงตลาดนัดเครื่องบินกลับมานะร้านจะอยู่ก่อนถึงไฟแดงมองดีๆนะจะอยู่ติดกับร้านยางนะร้านยางอาจจะบังนิดหน่อยนะครับอาจจะมองไม่เห็นก็ประมาณนี้ใครสนใจชุดนี้นะ39,000 บาทลั่นๆกันเลยนะเบส18 นิ้วครับ
น้อมบูชาไปยังหลวงพ่อกลวย ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานด้วย
ก็ประมาณนี้ใครสนใจนะชุด 15 นิ้วนะหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท 40,000 นะครับยัน 400,000 500,000 เราก็จัดมาแล้วนะครับก็แล้วแต่งบแล้วแต่เอาไปใช้งานบางคนรับงานหนังบางคนรับงานเครื่องไฟอย่างนี้ก็ปาร์ตี้ข้างบ้านนอกบ้านลั่นทุ่งแน่นอนนะครับเบส4ใบนะแล้วก็ตู้เบสเนี่ยผมให้เป็นกระแทกข้างนะครับหรือว่าใครอยากจะชอบเป็นเทอร์โบเป็นออเดอร์6นะสั่งเราได้นะครับเราจัดให้ใหม่ได้นะอันนี้ก็เป็นแล้วแต่สไตล์ลูกค้าชอบนะอันนี้เป็นแนวกระแทกข้างที่ร้านเราถนัดนะไม่ว่าจะเป็น15 นิ้ว 18 นิ้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครสนใจนะครับแบบไหนก็โทรมามีงบเท่าไหร่นะฮะมีงบหมื่นกว่าบาทก็จัด15 นิ้วไปมีงบ 20,000 กว่าก็เริ่มเล่นได้18ละ 30,000 กว่าก็เงี้ยก็ได้18 4ใบเลยหรือว่าใครจะเอาไม้ particle นะชุดนี้ใครเอาไม้ particle นะถูกลงไปอีก 4,000 บาทนะครับจะเหลือ 35,000 เท่านั้นนะถ้าใครเอาไม้ particle นะวันนี้ลาไปเท่านี้กับชุดนี้เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวจะกลายเป็น ชุดเป็นแบบ rack นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับเห็นไหมครับใน rack นะครับเดี๋ยวเอา mix มาวางข้างบน mix cross ปลั๊กไฟไม่รอยติดตามต่อเลยนะครับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ